ขนมที่เราชอบที่สุดเลย เขาขายถุงละ ยี่สิบห้า บาท มีทั้งหมด สี่ ชิ้น ขนมใส่ไส้ โอ้มีทั้งหมด ห้า ชิ้น อุ้ยชิ้นละ ห้า บาทเองเหรอ ขายถูกนะ ชิ้นละ ห้า บาท ทุกคน ขนมใส่ไส้ชิ้นละ ห้า บาทในกรุงเทพยังเหลือนะ ขายถูก นี่ยู กะทิมันจะแบบว่ากำลังนัวแบบว่าไม่ได้หวานเลี่ยนอะเป็นขนมที่ไม่หวาน ขนมไทยที่ไม่ได้หวานเลี่ยนมากนะ อืม อร่อยอะ ราคาดีด้วยอะ อืม อืม ไปเจอที่ไหนต้องซื้อกินตลอดนะชอบมาก และหากินยากไม่ค่อยมีใครทำแล้วเดี๋ยวนะ อืม ทำไมเขาทำอร่อยจังเลยอะ มันไม่หวานมากนะ ตรงมะพร้าวมันจะมีความแบบเค็มๆมันๆแล้วก็หวานนิดนึง ไม่ได้หวานมาก ตรงกะทิมันสุดยอดมาก เด้งๆ นิ่มๆ มันๆ หอมไส้มะพร้าว อืม ดีมากเลย